ทีนี้เอาเส้นผม เอาเส้นผมมาหนึ่งเส้นแล้วก็มาซอย ซอยเส้นผมออกมาเป็นยี่สิบส่วน เส้นผมเล็กๆนะแบ่งออกมาเป็นยี่สิบส่วน แล้วเอาเส้นผมนี่ยี่สิบส่วนเนี่ยเอามาเอามาเอามาทิ่มกันเอามาเอามาเอามาทิ่มกันให้ตรงคือมาเอาปลายของเส้นผมที่ถูกแบ่งแล้วยี่สิบส่วนนะส่วนที่ยี่สิบเนี่ย เอามาเอามาชนกันยากไหม ยากแม้ฉันใดการเห็นทุกขสัจจะและสมุทัยสัจจะก็ยากอย่างนั้น เอาแต่พูดอย่างนี้ท้อไหม ท้อไม่ท้อโอ้ไม่เอาเลย <laughs> ท้อเลยใช่ไหม ที่จริง คำอุปมานี้เป็นคำอุปมาเพื่อให้เกิดกำลังใจ ให้เกิดกำลังใจเอาเกิดยังไง เกิดว่าโอ้โหเนี่ยเราฟังเรื่องทุกขสัจจะและสมุทัยสัจจะเนี่ยแล้วก็เจาะลงตัวสภาวธรรมเนี่ยโอ้ บุคคลที่ ไม่ได้มีพื้นฐานใดๆมาเลยในคำสอนของพระเจ้า ไม่ง่ายเลยจริงๆนี่พวกเราฟังธรรมะกันมาเนี่ยเป็นปีๆนะ บางคนขยับมาได้นิดนิดเดียวเองนะเนี่ย โอ้มันรู้สึกว่าตอนเนี้ย ถ้าถามว่าเอาเงี้ยให้พวกเราฟังธรรมะกันอย่างนี้แล้วนะลองไปฟังธรรมะธรรมดาที่เราฟังมาพวกเราจะฟังไม่ได้แล้ว เราจะรู้ทันทีว่าหยาบ และตื้นไปแล้วแล้วไม่สามารถจะเอากิเลสออกจากจิตได้จริงๆไม่สามารถจะเอาความไม่รู้ออกได้จริงๆแล้วอันนี้แปลว่าจริงๆแล้วพวกเราเนี่ยเริ่มเอื้อมมือไปเรื่อยๆแล้ว มันมาครึ่งทางแล้วเดี๋ยวสักวันหนึ่งมันจะถึงภวัคคพรหมที่ท่านอุปมาอย่างนี้หรือจะเอื้อมลงข้างล่างมันจะถึงอเวจีอันนี้แปลว่าเรากำลังซอยเส้นผมเนี่ยให้ออกเป็นทีละส่วนละส่วนให้เล็กลงแล้วเรามันสามารถเอามาชนกันได้ <laughs> นี่เป็นอย่างนี้เข้าใจยัง ฉะนั้นการเห็นทุกขสัจจะและสมุทัยสัจจะมันเห็นด้วยปฏิเวทญาณคือญาณปัญญาวิปัสสนาญาณที่เข้าไปเห็น มันไม่ได้เห็นด้วยด้วยปัญญาระดับธรรมดานะ มันไปเห็นเพราะเป็นเป็นสัจจะเป็นความจริงของพระริยเจ้า หวังว่าท่านทั้งหลายฟังอุปมานี้รู้สึกโอ้มีกำลังใจขึ้นเยอะใช่ไหม นี่แหละ เพราะการที่ท่านทั้งหลายจะแปลเปลี่ยนจากปุถุชนเข้าสู่ความเป็นอริยะเนี่ย มันต้องเปลี่ยนมันต้องเปลี่ยนกระบวนการทัศนคติเปลี่ยนพฤติกรรมเลยนะ ความเห็นเปลี่ยนบุคลิกภาพพฤติกรรมทั้งหลายมันเปลี่ยน มันไม่ใช่ฟังธรรมะแบบประเภทที่ประเภทยังลังเลสงสัยปุถุชนก็อยากจะได้อริยะก็อยากจะเป็นไม่ใช่อย่างนั้นแปลว่าเราไม่ต้องการความเป็นปุถุชนเราถึงอยากมาฟังอริยสัจเพราะอริยสัจเนี่ยเป็นสัจจะของพระอริยะ อริยสัจจะเนี่ยถ้าใครเห็นแล้วจะแปลเปลี่ยนจากปุถุชนเข้าสู่ความเป็นอริยะเราต้องการเป็นอริยะไม่ได้ต้องการเป็นปุถุชนและเราไม่ได้ลังเลสงสัยว่าเอ้ยเป็นปุถุชนดีกว่าไม่ใช่เราอยากปรารถนาอยากจะเป็นอริยชนจริงๆ ใช่ไหมล่ะ ถ้าใครไม่อยากเป็นพระอริยะก็ไม่ต้องมาฟังแล้วก็จะไม่ต้องไปเสียดายไม่ต้องหรอกว่าถ้าจะฟังสองคนอามาก็สอนคนเดียวก็สอน ไม่ต้องการปริมาณด้วย แค่คนเดียวก็สอนแต่ยังมีคนอยากปรารถนาอยากจะฟังหรืออยากจะปรับเปลี่ยนตัวเองจากปุถุชนเข้าสู่ความเป็นอริยะใช่ไหมพระพุทธเจ้าเนี่ย สอนกันแรกสอนกี่คน
ห้าคน
ห้าเองอ่ะเนี่ยพระบรมศาสดาเอกของโลกนะสอนครั้งแรกสอน สอนห้าคนเอง ใช่ไหมล่ะ พอปัญจวัคคีย์บรรลุแล้วต่อมา สอนคนเดียวเองยสะมาคนเดียวยังสอนเลยเนี่ย นี่ศาสดาเอกของโลกฉะนั้นเรื่องปริมาณอย่าไปกังวล เขาต้องการสอนจากให้คนจากปุถุชนสู่ความเป็นอริยะ ถ้าไม่มีใครใครศึกษาก็ไม่เป็นไรมาก็สบายได้พัก ฉะนั้นมาจะสอนตามคำสอนพุทธเจ้านี่แหละ ไม่ได้สอนตามความรู้สึกตนเองหรอกใช่ไหม แล้วก็อย่า พูดแล้วพูดอีกกระเทาะแล้วกระเทาะอีก ก็งั้นเถอะ
ขนาบแล้วขนาบอีก
ขนาบแล้วขนาบอีก บุคคลใดมีมรรคผลเป็นแก่นสารบุคคลนั้นก็จะทนได้จะไม่ถนอมเหมือนกับช่างปั้นดินเผาจะไม่ถนอมยังไง ไหวไหม <laughs> ยอมจะหลอกไหวไหมเรา โอ้ไหวเนี่ยโอเคแต่ก็ เอาเลยเวลาแล้ว มาเลยพูดสมุทัยสัจจะทุกข์กับสมุทัยนี่เห็นได้ยาก
ถูกมาสวยมาก อาจารย์ มองดูท้อท้อ มองดู
เอ๊ะบางคนยังตาลอยอยู่เลยแปลว่าท้อใช่ไหม <laughs> ไม่ไหวใช่ไหมไหวไม่ไหว ไหวทำไมไม่ไหวโดนทุบโดนตีมาไม่รู้เท่าไหร่แล้วเคยเกิดเป็นสัตว์นรกก็เป็นมาแล้วสัตว์เดรัจฉานก็เป็นมาแล้วใช่ไหมล่ะเคยถูกบังคับให้ไถนาไถ ลากกุงลากเกวียนก็ทนมาแล้วเป็นช้างเนี่ยโดนลากลากยังไม่เห็นบ่นกันเลยพอมาศึกษาพระธรรมแค่นี้ทำท่าบ่น <laughs> เคยเกิดมาอย่างเดียวในสังสารวัฏเนี่ยโอ้โหเกิดมันสหัสกันมาหมดใช่ไหมโดนทุบโดนตีมา พอมาศึกษาธรรมะแค่นี้มานั่งท้อไม่ควรกับเรา เอาละเชิญท่านทั้งหลาย มีเวลาเหลือประมาณยี่สิบ ห้านาทีนะในการที่จะฝึกใจของตนเองให้มีพลัง เพื่อจะได้เป็นฐานแก่การเข้าไปแทงตลอดทุกขสัจจะแล้วก็ละสมุทัยสัจจะแล้วก็ประจักษ์แจ้งซึ่งนิโรธแล้วก็ในขณะที่ฝึกนี้ก็กำลังอบรมมรรค ปุพพภาคของมรรคหรือมรรคเบื้องต้น ฉะนั้นสติเนี่ยเป็น เป็นสภาวธรรมที่ต้องทำให้มีให้เกิดขึ้นให้ได้เนาะ ให้แข็งแรงให้มั่นคง แล้วก็ตัวสมาธิจะตามมาจากการที่มีสติเนี่ยระลึกหรือนึกหรือตรึงอารมณ์ใดไว้แปลว่าเป็นปัจจัยทำให้สมาธิตั้งมั่นในอารมณ์นั้น แล้วเรายังมีความกล้าที่เรียกว่าความเพียรเนี่ยกล้าอาถรรพ์ไม่ท้อด้วยคอยหนุนเป็นตัวหนุน แล้วก็มีปัญญา ปัญญาเป็นตัวคอยวิจัยแยกแยะ อันนี้ตัวปัญญาแล้วก็ต้องมีตัวสัมมาสังกัปปะที่เรียกวิตก น้อมออกจากกามด้วย ฉะนั้นเห็นไหมว่าปัญญา อย่างเดียวเกิดไม่ได้ต้องอาศัยองค์ประกอบมากมาย ที่เราบอกว่าเจริญสมาธิไม่ใช่สมาธิตัวเดียวเลย มีสภาวธรรมอื่นๆอีกมากมายนัก ที่เกิดร่วมกันที่จะทำให้องค์ประกอบหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวได้ตั้งมั่นได้ทำให้จิตมีพลัง แข็งแรงแล้วก็ตั้งมั่นได้ฉะนั้นไม่ใช่มีเฉพาะสติอย่างเดียวแต่พอบอกว่าเจริญอานาปานสติเนี่ยนี่เป็นสำนวนแล้ว เป็นการพูดว่าสติเป็นประธานเนาะ แต่ยังมีสภาวธรรมอื่นๆเกิดร่วมอีกเยอะมากเลยนั่นแหละคือแต่เมื่อเราไปกำหนดหมายที่ลมหายใจเข้าและลมหายใจออกมีใจรักในการที่จะฝึกจิตของตนเองให้ตั้งมั่น สภาวธรรมอื่นๆก็เริ่มทำหน้าที่ของตนเองเต็มที่เลยทีนี้ ตัวฉันทะมีใจรัก ในสมาธิสิกขา ตัวสติก็ตั้งมั่นที่ลมหายใจเข้าและลมหายใจออก ตัวสมาธิก็แนบชิดกับลมหายใจเข้าและลมหายใจออก ตัวความเพียรก็หนุนเนื่องประคองจิต ให้เกิดความตั้งมั่นบุกฝ่าเข้าไป ตัวปัญญาก็เห็นแจ้งตามความเป็นจริง รู้ว่านี้เป็นการฝึกตนเอง เป็นการฝึกจิตให้ได้คุณภาพ เป็นการฝึกจิตให้ได้สมรรถภาพ เป็นการฝึกจิตให้ได้ความสุข นั้นได้ทั้งคุณภาพได้ทั้งสมรรถภาพได้ทั้งความสุข แต่คุณภาพในที่นั้นก็คือจิตเริ่มเบิกบานผ่องใสขึ้น มีทั้งตัว ความละอายต่อบาปเกรงกลัวต่อบาป มีความกตัญญูรู้คุณของพระพุทธเจ้าตอบแทนคุณว่าไป เป็นต้น สมรรถภาพก็มีทั้งสติ มีทั้งความเพียร มีทั้งความอดทน มีทั้งความตั้งมั่นแห่งจิต มีทั้งความแกล้วกล้าอาถรรพ์ แล้วก็มีความสุขด้วย สุขใจเกิดขึ้นนะ กุศลจิตเกิดขึ้น เพื่อได้เป็นฐานกับปัญญา ปัญญาก็จะได้มาเกิดในการที่จะมาวิจัยแยกแยะอะไรได้โดย โดยไม่วูบวาบ ฉะนั้นท่านทั้งหลายที่กำลังฝึกกันอย่างเงี้ย เราฝึกไม่หยุดฝึกทุกวัน แล้วเรามีใจรักในการที่จะฝึกตนด้วย แล้วก็ไม่หวั่นไหว ไม่สะทกสะท้าน ไม่กลัว นั้นทุกวันเวลาทุกนาทีแต่ละขณะแต่ละขณะเนี่ยมีค่ามาก มีค่ามากในลมหายใจเข้าและลมหายใจออก เราจะไม่หายใจทิ้ง ไม่สักแต่ว่าหายใจทิ้ง เอาลมหายใจมาเป็นอุปกรณ์ในการฝึกสติ ฝึกสมาธิ ฝึกความเพียร ฝึกความเชื่อมั่น แล้วก็ฝึกปัญญาให้เจริญไพบูลย์ยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วก็จะทำให้จิตนั้นเกิดความ ตั้งมั่นด้วยสะอาดเอี่ยมอ่องผ่องแผ้วด้วย แล้วก็ไม่มีมลทิน ไม่มีของเสีย มาเกลือกกลั้วจิตของตนเองเนี่ยให้เศร้าหมอง แล้วก็สกัด ความ กำหนัดความขัดเคืองความลุ่มหลงไม่ไหลเข้าสู่จิต สังเกตดูนะในขณะที่ทำหรือระลึกแต่ละครั้งแต่ละครั้งมีค่ามากๆนะ จิตที่ตั้งมั่นในอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง ที่ปรารถนาจะฝึกจิตของตนเองให้มีพลังในมีค่ามาก ก็เวลาแต่ขณะแต่ละขณะไม่ผ่านไปเปล่า ตอนนี้เราได้ประโยชน์จากกุศลจิตที่เกิดขึ้นจากความตั้งมั่นที่เกิดขึ้น ฉะนั้นจึงเชิญท่านทั้งหลายในการที่จะใส่ใจมนสิการในการที่จะฝึกให้ติดต่อและต่อเนื่อง